เมื่อนั้น ระเด่นมนตรีเกสมสาร สงพางทางดูเยาวมาน ฤดีดานเดือดดิ้นในวิญญา พักแล่งแซงเสด้วยเล่ห์กล ว่ายไปให้พ้นเท้าหมันหยา เข้าแฝงกอโกสุมปทุมา ลอบดูพระธิดาในวารี เมื่อนั้น ระเด่นจินตลามารสี สงสนานอยู่ในชลธี กับกำนันนารีพี่เลี้ยง ต่างชิงกันเก็บโกสุม บ้างบานตูมหุ่งกีบกิ่งเกลี้ยง โฉมฉายไหว้แซงแข่งเคียง กับบาหยันพี่เลี้ยงร่วมใจ เด็ดฝักหักดอกปทุมมาน ขาวแดงแบ่งบานอยู่ไสว ผลิตเพลินจำเริญหฤทัย จนใกล้อิเหนาเข้ามา เมื่อนั้น พระโฉมยงวงอสัญแดหวา แฝงใบบุษบงในคงคา เห็นกัลยามาใกล้ก็ได้ที จึงยื่นกรช้อนสอดไปสัมผัส นางสะบิ้งสะบัดเบี่ยงหนี พักแล่งแซงสาดวารี ให้ชลธีถูกองค์นงคาน คั้นบาหยันผันหน้ามาตรง ก็ทำเป็นสีองค์สงสนาน แล้วเก็บโกสุมปทุมมาน มาประทานบาหยันกัลยา